สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะครับผม วันที่ สิบหก นะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ศรีกรุง ชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆก็จะพา เพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับ พามาเลาะ ชมวิวแถวๆหมู่บ้านพลดวนเนาะ นะครับ วันนี้พา นะครับลูกน้องนะครับมา เอาข้าวนะครับผมเนาะ นะครับเพราะว่า เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้า ลูกค้าโทรมานะครับ ก็เลย ได้เอา ได้ขับรถมาเอานะครับผมเนาะ ที่บ้านพลดวนนะครับ หรือว่า บ้านน้องเมินนะครับ ก็พาลูกน้องมาเอานะครับผมเนาะ วันนี้รอที่ บ้านพลดวนน้องหมื่นนะครับ หรือว่าน้องหมื่นกับพลดวนติดกันนะครับผมเนาะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนเนาะ ท้องฟ้านะครับสดใสมากเลยนะครับวันนี้นะครับ แต่ก็ ไม่มีแดดนะครับยังไม่มีแดดนะครับช่วงเช้าเหมือนท้องฟ้า สดใสอยู่แต่ว่า ยังไม่มีแดดนะครับ ออกจากบ้านพลดวนก็มุ่งหน้าต่อเลยนะครับ มุ่งหน้าต่อนะครับ ไปบ้าน ไทยเนาะนะครับ ไปบ้านไทยนะครับ นะครับผม ก็ จะไปเส้นนั้นต่อเลยนะครับผมเนาะ นะครับ วันนี้พาชมวิวนะครับชมวิวแถวๆ ชมไปเรื่อยนะครับผมเนาะแถวบ้านพลดวนทุ่งเมืองนะครับ ชมทุ่งนาชมข้าวไปนะครับ ชมต้นยูคาสวยๆนะครับทุกท่าน แถวนี้เขามี เขาปลูกพริกกันอยู่นะครับปลูกพริกอยู่นะฮะเห็นไหม ข้างหน้าเห็นไหม ปลูกพริกอยู่นะครับแต่ว่าแถวบ้านพลยางเนาะ ไม่มีนะครับไม่ค่อยเห็น พริกนะครับ มีแต่น้อยนะครับผมเนาะแต่ว่าแถวบ้านพลดวนยังยังมีโพนพริกอยู่นะฮะ <laughs> แต่ก่อนก็มาเก็บพริกนะครับเก็บพริกแต่ก่อนเนาะนะครับ สมัยแต่ก่อนมาเก็บพริกนะนะครับเก็บพริกเก็บจาก โลเล็กกี่บาทไม่รู้นะครับผม แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาเก็บนะครับผมเนาะ เพราะว่า อายุก็เยอะนะครับก็ก็เลยไม่ได้เก็บนะครับผมเนาะ ก็แก่ไปนะครับผมเนาะแก่ไปคนเราก็ต้อง แก่ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเฒ่าแก่ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมี เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับเนาะไม่ค่อยมี เอฟ ซี มาดูคลิปให้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเลยนะครับ สรุปแล้วไม่มีเลยนะครับผมเนาะ มีเลยนะครับ ถ้ามีก็มีน้อยนะครับผมเนาะ เพราะว่า ทำไมถึงไม่มีเขาบอกว่าผมนี่ บ่นมากนะครับบ่นจริงๆนะครับ บ่นนั่นบ่นนี่นะครับ เวลาผมไปหาใครเขาก็ไม่มานะครับผม ก็เลยไม่ไม่อยากไปนะครับ ไม่อยากไปหานะครับ แล้วแต่เขาจะมาหานะครับเนาะ เพราะว่า ใครไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ แล้วแต่นะครับ คนก็ว่า บ่นมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับแล้วก็หัวใจ ทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ